ตั้งแต่ข้อมูลตลาดโลกไปจนถึงข้อมูลเศรษฐกิจท้องถิ่น เรามีข่าวสารทางการเงินที่คุณต้องการ ส่งตรงถึงมือคุณโดย Trive
สวัสดีตอนเช้าค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน และขอต้อนรับเข้าสู่แนวโน้มตลาดประจำวันในวันนี้ คุณอมรรัตน์จากห้องซื้อขาย จะมาบอกเราเพิ่มเติมเกี่ยวกับการพัฒนาการล่าสุด คุณอมรรัตน์
ราคาทองคำแทบไม่เปลี่ยนแปลงทรงตัวใกล้ระดับต่ำสุดในรอบ 3 สัปดาห์เนื่องจากความกังวลเกี่ยวกับสงครามภาษีโลกที่ผ่อนคลายลง และเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นทำให้ความน่าดึงดูดใจในการเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยลดน้อยลง สัญญาทองคำล่วงหน้าของสหรัฐเพิ่มขึ้น 0.2% ราคาน้ำมันทรงตัวท่ามกลางความไม่แน่นอนเกี่ยวกับแนวโน้มเศรษฐกิจโลกภายหลังข้อตกลงการค้าระหว่างสหรัฐและสหภาพยุโรป เนื่องจากนักลงทุนกำลังรอการตัดสินใจเรื่องอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ หุ้นเอเชียร่วงลงขณะที่ยูโรฟื้นตัวจากการขาดทุนเนื่องจากนักลงทุนครุ่นคิดถึงด้านลบของข้อตกลงการค้าระหว่างสหรัฐและสหภาพยุโรป และความจริงที่ว่าภาษีศุลกากรที่เข้มงวดจะยังคงอยู่ต่อไปซึ่งอาจส่งผลกระทบที่ไม่พึงประสงค์ต่อการเติบโตและภาวะเงินเฟ้อ หุ้นดอลลาร์เยน2รายการลดลงเล็กน้อยในรอบการซื้อขายล่าสุดโดยค่าลดลง 0.1% สัญญาณซื้อของ CCI สอดคล้องกับการวิเคราะห์ทางเทคนิคโดยรวมค่ะหุ้นดอลลาร์วอน2รายการเห็นได้ว่าเพิ่มขึ้นเล็กน้อยในรอบการซื้อขายล่าสุดโมเมนตัมวัดการแกว่งตัวราคาบ่งชี้โอกาสที่ขายค่ะหุ้นโกลดอลลาร์2รายการซื้อขายในทิศทางคงที่ในรอบการซื้อขายล่าสุด indicator ในการเทรดหรือ STO ให้สัญญาณซื้อซึ่งตรงกับการวิเคราะห์ทางเทคนิคโดยรวมของเราค่ะหุ้นทุนของบริษัทโตโยต้าลดลง 0.6% ในรอบการซื้อขายล่าสุด indicator วัดความสัมพันธ์ของ RSI ตัวช่วงสูงต่ำกำลังส่งสัญญาณขายค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ตลาดอาจตื่นตัวเพราะตัวเลขหลักแต่ก็ระวังว่ายังมีตัวเลขระดับกลางซึ่งพร้อมจะเพิ่มความสับสนได้ถ้าตัวเลขแย่กว่าคาดชวนให้ตกใจแต่ตลาดไม่หวั่นไหวอาจหมายความว่ามีแรงหนุนหรือว่ามีหุ้นหรือค่าเงินที่ยังถูกประเมินต่ำเกินไป
เราหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าท่านผู้ชมจะเพลิดเพลินไปกับแนวโน้มตลาดในวันนี้ ในนามของพวกเราทุกคนที่นี้ขออวยพรให้ท่านผู้ชมมีวันที่ดี มีกำไร และอย่าลืมเข้ามาสู่ระบบของเราในเช้าวันพรุ่งนี้ เพื่อรับข่าวสารและเหตุการณ์ล่าสุดจากการตลาดการเงินค่ะ